ทำไม
สวัสดีครับตอนนี้กำลังแกล้งน้องแชมป์อยู่น้องแชมป์กำลังปวดเยี่ยวใจจะขาดเฮ้ยปวดเยี่ยวเจียวจะขาดแล้วดูอาการซะก่อน
อ๋อ โอ้
ไหวไหม จะถึงปั๊มยัง
ทำไมเมื่อกี้ไม่ฝ่าไฟแดงไปวะ ปั๊มเฮ้ยเขียวแล้วเขียวแล้วเร็ว
ไอ้เขียวแล้วเขียวแล้วเขียวแล้ว
ปั๊มอยู่ข้างหน้า
ไหนปั๊มไหนไหนปั๊มไม่มี
โอ้ย
ไปแบบชิวๆเลยครับ
โอ้ยโอ
ชิวชิว้
ย โอ้
ดูได้ชิวสุดๆไหวไหม
โอ้ โอ้ โอ้เร็วเร็ว
อะไรล่ะ
โอ้ยถนนแม่งโคตรโล่งอะ ดูดิ
ไหนโล่งตรงไหนวะโอ้โห มันอันตราย
เฮ้ย เฮ้ยปั๊มหายเฮ้ยยังพ้นโค้งก่อนพ้นโค้งก่อน
มันอันตรายโอ้โห
โอ้ย
อะไรเนี่ย
เร็ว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 ปลดล็อกด้วยจะปลดล็อกทำไมเนี่ย
ไหวปะเนี่ย ไหวปะ อะไร
เปิด
ไหนปั๊มไม่เห็นปั๊มเลยวะ
โอ้ยเปิดเยอะแล้วเร็วเร็ว
ไหนวะ
โอ้ย เราจะแก้กันถึงไหนเนี่ย
ไหนปั๊มไม่เห็นปั๊มเลย ไปปั๊มหน้าดีกว่าปั๊มนี้แม่งไม่ดีห้องน้ำส้กปรก
โอ ยเข้าแม่งหมดแน่ เร็ว โอ้
ห้องน้ำสกปรก
ช่างแม่งเออเนี่ย
เฮ้ย ปั๊มนู้นดีกว่าฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ยิ้มได้ไปเติมลมโอ้ยฝั่งนู้นไม่ต้องยูเทิร์นเนี่ยเอาฝั่งนี้พี่เออ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฝั่งนู้น
เอาฝั่งนี้แล้ว
ฝั่งนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นดีกว่า
เฮ้ยฝั่งเฮ้ยเลยเลยเลย
เอาเลยข้างหน้า
เลยโอ้โห
เอาเลยข้างหน้า
เฮ้ยรถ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 
เอาหลบไปเขาก่อนหลบไปเขาก่อนเสียว
โอ้ เร็ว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 เปิดล็อกดิ
ไหนอะ
เปิดจอดไปตรงไหนเร็วเร็วเร็ว
ไหนวะจอดไหน
ห้องน้ำอยู่ไหนวะห้องน้ำอยู่นู่น
ไหนวะห้องน้ำอยู่ไหน
โอ้ยสวรรค์ถึงสวรรค์แล้วเปิดเปิดเปิด
ไปดิ
เปิด
ไปดิ
เปิด
เอา ไปแล้ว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  ถึงแล้วครับ บ๊ายบาย